เดือนมิถุนายนหกหกแล้วนะทุกคนผ่านมาครึ่งปีแล้วอ่ะไวเหมือนโกหกไหมอ่ะโค้ชหลินตั้งคำถามนี้กับทุกๆคนค่ะเพราะโค้ชหลินเองก็ตั้งคำถามนี้กับตัวเองเหมือนกันน่ะแล้วก็กลับไปดูเป้าหมายที่เขียนไว้อ่ะเฮ้ยทำไมเป้าหมายฉันมันไม่ มันไม่ตื่นเต้นเลย จริงๆแล้วหลักการตั้งเป้าหมายอ่ะคุณต้องตั้งให้ตัวเองรู้สึกไฟลุกนะ เพราะการที่เป้าหมายของคุณมันตื่นเต้นมันไฟลุกได้อะ ทุกคนรู้ไหมมันคือการที่คุณจะสามารถขุดค้นทรัพยากรทั้งหมดในตัวคุณขึ้นมา นั่นคือสิ่งแรกเลยอะ เพราะว่าเป้าหมายคุณใหญ่ไง ข้างในใจคุณมันจะลุกโชนแล้วคุณจะหาวิธีการทุกอย่าง นะคะนั่นคือข้อแรก ข้อที่สองอ่ะหลายคนก็อาจจะบอกว่าเป้าหมายใหญ่อ่ะแต่ว่าฉันเชื่อไม่ได้เพราะฉันไม่เคยทำมันได้ ถ้าคุณคิดได้คุณก็ทำมันได้ค่ะ แต่ว่ามันจะมีวิธีการที่คุณจะต้องเจรจาต่อรอง กับสมองของคุณหรือว่าจิตสำนึกของคุณที่มันบอกว่าฉันทำไม่ได้หรอก คุณต้องบอกเหตุผลน่ะว่าทำไมคุณต้องการสิ่งนี้ โอเคไหมทำไมคุณต้องการสิ่งนี้ สิ่งนี้มันสำคัญกับชีวิตคุณยังไง และเมื่อคุณสามารถบอกเหตุผล ได้นะว่าสิ่งนี้มันสำคัญกับชีวิตคุณยังไงหรือว่าที่ฝรั่งเรียกว่า Big Why สมองคุณเขาจะเริ่มคล้อยตามละ สิ่งที่สามค่ะที่คุณจะต้องเจรจากับสมองของคุณเพื่อให้สมองของคุณส่งคำสั่งลงไปในจิตใต้สำนึกของเราก็คือคุณต้องบอกเขาด้วย ว่าถ้าคุณทำเป้าหมายนี้สำเร็จ เอาเป็นเป้าหมายทางการเงินทุกคนเอาให้มันไฟลุกไปเลย คุณบอกเขาไปเลยถ้าคุณหาเงินได้เดือนละล้าน คุณจะทำอะไรให้กับคนที่คุณรักบ้าง คุณจะทำอะไร ทิ้งเอาไว้ให้กับผู้คนในสังคมนี้บ้าง คุณจะให้อะไร ที่จะทิ้งไว้กับโลกใบนี้บ้าง โอเคไหมทุกคน นี่คือวิธีการที่คุณจะบอกกับสมองของคุณเพื่อให้สมองของคุณ ส่งคำสั่งนี้ลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณโอเคไหมคะ เรามาลองดูกันค่ะว่าเป้าหมายใหญ่ที่มันไฟลุกของคุณ ถ้าคุณทำตามกระบวนการนี้สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นได้ไหม เราถ้าใครได้ผลยังไงภายในสองหรือสามเดือนอย่าลืมมาบอกกันด้วยนะคะและแน่นอนค่ะโค้ชหลินจะมาบอกค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโค้ชหลินด้วย เราเจอกันค่ะทุกคน